สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคพระแสงคอมเพล็กซ์นะคะวันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่อได้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อกิ้งครับ
ค่ะมาจากใครโขนไหนคะน้อง
เหวียงราบ
มาจากเวงสะนะคะวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
ดุดังไปโพนครับ
โคดุกด้างเพชรโพเงินนะคะน้องเขาอายุกี่ปีแล้วคะ
เจ็ดแปดปีครับ
เจ็ดถึงแปดปีนะคะเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหมคะนี่
โพแก้วครับ
ลูกของโพแก้วเลยนะคะ ชนมากี่ครั้งแล้วคะนี่
หนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้งละชนะจากที่ได้มาค่ะ
ผาแท่งครับ
ผาแซงขมเพชรใช้เวลานานไหมคะน้อง
เจ็ดแปดนาทีครับ
ประมาณ เจ็ดแปด นาทีก็ปิดจบปิดเกมได้เลยนะคะตัวนี้วิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนอะคะ
ครับ จนโตครับ
ชนทอนะคะตัวนี้นะคะค่ะวัวทุกขูนี่กินหญ้ากินน้ำได้ดีไหมคะ
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือกหญ้าไม่ทำหนุ่ยนะคะเดินว่ากันวันกิโลได้ค่ะน้อง
ครับ เจ็ดแปดโลครับ
เจ็ดแปดโลได้หรือเบาลงยังค่ะตอนนี้
ยังครับ
ยังเลยนะคะยังเดินแถวเดิมอยู่เลยนะคะ รอบที่จะถึงนี่มีความมั่นใจแค่ไหนคะน้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยแล้วนะคะแล้วตอนนี้สภาพร่างกายของน้องวัวในสายตาน้องนี่คิดว่าดุกด้างเพชรโพเงินเขาพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ววันชนก็พร้อมเต็มร้อยนะคะขายฝากถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ขอคว้า เอฟ ซี มาช่วยเชียร์เดินครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคดุกด้างเพชรโพเงินพบกับโคข้าวงามชันนรงหรือว่าเจ้ายิบมันนะคะคู่นี้ทำการชนเป็นคู่เอกพิเศษสุดของรายการนะคะในวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะคะทำการชนเป็นคู่ที่ห้าชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบี้ยรับขายค่ะขอบคุณมากค่ะ